โอ้ยเอาอันนี้ลงก่อนผักหวานกับอันนี้
ผักหวานกับเจ๊
ผักหวานกับผักอีตะคุณตู่นี่ก็สิโป๊ะเป้าเท่า
ช็อตเด็ดไปเจ๊เนี่ย
ฮะซอสเด็ด
ปาดไข่มดแดงพี่น้อง
ใส่เลยดิ นี่แหละมองแซ่บเฮ้า
ใส่ยังไงเจ๊เนี่ย
ไข่มดแดง นี่แหละมองแซ่บเบ้าเท่า
ใส่ ใส่แกงหน่อไม้สดท่านผู้ชม
คนละก็คือเอาเลย
คนก็คือเอาเลยป่ะ
แมน
หอมท่านผู้ชมหอมปุ่นนะ
เห็นบ่ค่ะ
นะครับ
รั่วรั่วเลย
เมื่อนี้แกงหน่อไม้นะครับผม
ย่านบ้าวเท่าว่า
บ้านอย่างไรเจ๊
อันมันมีน้ำสดเจก็เลยบ่ใส่หลายพุ่นน่ะโอ้ยนะพุ่นน่ะ
ป้าท่านผู้ชมแกงหน่อไม้สด
ไข่มดแดง
เอานะครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
พ่อ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม พอกันที่ก็ครับคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับมากินข้าวแลงน้ำกันท่านผู้ชม
ตำบัก สด
นะครับปุ้ยแกงหน่อไม้สดท่านผู้ชม
<laughs>
เห็นไหม ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
อันนี้
อ่าเจ๊พูดนะเจ๊ตักทั้งไข่มดแดงนี่ขึ้นเอฟ
ย่านย่านย่านเอฟซีไปเห็นพุ่นน่ะ
ซี พูดนะป้าดพี่น้อง กินกันสามคนนี่พี่น้องมื่อเนี่ย
พ่อแล้ว
เออ กินกัน อ่าบ้าวเทาเจลอตเตอรี่
ค่ะ
แล้วก็ตะวิน
ใช่ค่ะ
นะครับเจเราก็จะตำ
ตำตำบักหุ่งพ่อพ่อเลยเนี่ย
ตำมะฮุงพ่อเป็นแก้วอ่าพ่อกับปงเจ
มันสิค่ายเครื่อง
อ่าสิไข่เครื่อง
พุ่นน่ะ
อ่าเอา
พุ่นน่ะ
ป้าดพี่น้อง
เอาว่าท่านละคนให้
ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง
เอฟซีเบิ่งกัน
นี่ เอาเมนูบ้านเฮาตำอ่า น้ำลายไหลแกงน้ำไม่สดท่านผู้ชมเอา โซ่สเต็ปไหมค่ะเก่าคือเก่าท่านผู้ชม อ่า ส้มตำเจแล้วก็ยืนหนึ่งให้กันเรื่องตำส้มตำเนี่ย
อันนี้บ่บ่ปาดเด้เบาเท่าตามเลย
มามามาเขือเคี้ยบ้านนอกมาเขือเคี้ยบ้านเฮาท่านผู้ชมนี่มาเขือเลียน
แค่แค่แอปเปิลน้อย
บ้านเฮาเอิ้นว่ามาเขือเคี้ยพี่น้อง
ๆบ่เคลียร์เคลียร์
มามาเขือเลียนมาเจหรือมาเขือเคี้ย
แม่น เจ๊เจ๊บ่ตามเจ๊บ่ปาด
อ่า แซ่บเด้ท่านผู้ชม เสียงเจคือเป็นยังสิเจ
โอ้ยอยู่ซื้อก็เป็นแม่เบาเท่า
เสียงหายท่านผู้ชมเสียงหาย
ฮะ
อ่าแม่ค้าเการรับรองความแซ่บความนัว
แซ่บบ่แซ่บบ่เท่าแล้วก็ย่องดอก
เสียงเจแล้วหายมานี่ท่านผู้ชม
เอ้าอีหลีดิ
ตำบ่หลายพี่น้องตำเพราะเป็นแก้ว เพราะว่าตะวินเพิ่นขันเพชรเพิ่นก็บ่กินน้ำ
บ่
เพิ่นกินแต่ตำไทยตะวินเพิ่นกินแต่ตำไทย
แม่น
อืม อุ้ยหอม
แก้วให้เบาเท่าซื้อ
หอมหอม
โอ๊ยคุณซ่อนได้ไหม
เอาของแซ่บของนัวใส่ระเบิดเจ
ใส่แล้วเตรียมไว้แล้ว
ฮะ
ย่าน เอฟ ซี เห็น
อ่า ท่านผู้ชม ผงนัวไปร้อยใส่แล้วเครื่องซ่อง ยาน เอฟ ซี เห็นไหมท่าน เอาบางหน้าบีบใส่ระเบิดเจ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
พอดี
โอ้ยาน เอฟ ซี เห็นใส่ไอ้
ย่านว่าโอ้ยเห็นให้เบ้าเท่ากินข้าวไรแบบว่า
ผงนัว อ่า เรายานมาเห็นเราใส่หลายท่านผู้ชม
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยมึงสีสัน ส้มตำ เอา
เนี่ย
กับแกงผักหวาไอ้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้สด อ่า
เฮ็ดแก้ว
มากินข้าวแรกน้ำกันบาทเนี่ย ยังท่านได้แล้วบ่เจ
บ่
พี่น้องเจว่าเอา ย่างอันนี้เจ
ย่างหมู
ย่างหมูพี่น้องเจว่ายังเหลือหมูอยู่
อบเพีย
แล้วว่าปิ้งปิ้งหมูแบบแบบรสดั้งเดิม
แมน
เออเมื่อกี้ยกไปแล้ว เอาลืมอีกอย่างเอาสั่นเจว่า
ลืม
ป๊าดไม่เห็ดหลายเทเจ
โอ้ยกินโลดเฮ้า
แต่แต่ตำหมูหุ้งกับเอ
บ่เคยเบิดดอก
แต่ตำหมูหุ้งกับแกงหน่อไม้ก็เต็มหม้อท่านผู้ชม
มันมาเก็บ
อ่า นะครับผม เอาเดี๋ยวรอเราอย่างนึงฮะนะครับผมจังไม่กินข้าวน้ำกันนะครับผม
ค่ะ
มาท่านผู้ชมมาเจแล้วว่าตักกินก่อน อ่าปิ้งซีเน่
กินไปน้ำก้น
เดี๋ยวจะมากินไปน้ำกลน <laughs>
กินต้มท้ายบ่
เออเต้าหู้ก็รอแล้วท่านผู้ชมมาเนี่ยเต้าหู้ นะครับผม มาเจมามาท่านผู้ชมมานะครับมา
ค่ะ
มากินข้าวแรกน้ำกันที่เก่าได้อพี่น้องเด้อ
กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ
อ่าพอกันยังมาแรงที่เก่านะครับ เอฟ ซี พนังรอถาว่าได้เมนูหยัง นะครับแกงหน่อไม้สดท่านผู้ชมได้หน่อไม้สดมาจากตลาดนะครับใส่ไข่มดแดงใส่ผักรวม
สมาอ่อนซ่อนเนี่ย
แล้วก็ส้มตำพูดนะ หมูย่างหมูปิ้งท่านผู้ชมอ่าปิ้งหมูแบบบานๆเฮาสมัยเก่าเจแล้วว่าหมักใส่เกลือน้ำปลาผงนัว
แม่น
นะครับ มากินข้าวน้ำกันกินข้าวแล้วนะครับท่านผู้ชมจะพาไปรับชมคือเก่านะครับผมลุงส่ง นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระทำกันเข้ามาหลาย นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมามาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่งได้ท่านผู้ชมเด้อลุงส่งให้เด่นสาม นะครับสามมานะครับผมมาทั้ง หกสามแล้วก็สามสองแต่ว่าจับคู่บ่เขาท่านผู้ชมเลขเด่นมาบนล่าง นะครับเลขเด่นมาบนล่างถือว่าเดินดี นะครับท่านผู้ชม นี่ละ กินเขาแล้วนะครับจังไปรับชมน้ำกันขึ้นนี่จะดึกแน่ท่านผู้ชมลุงส่งกลับจากตลาดเกือบประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับมาหอดบ้านก็เกือบสี่ทุ่มนะครับเพราะว่าลุงส่งขายขายของอยู่ตลาดบ้านเก่าพานทอง นะครับผู้ใดทำงานแถวโรงงานแถวชลบุรีนะครับผมตลาดบ้านเก่าพานทองแวะไปอุดหนุนลุงทรงได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับลุงทรงขายพวกกับเขาวนี่ละ กับเขาวห่อแน่ของหวานแน่ นะครับอ่า
เจ๊กินละเด้อ
อาเจ๊กินลุยๆเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก้อนทำชมจังไปชมไปฟังน้ำกัน
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเวลาจะสี่ทุ่มแล้วท่านผู้ชม นะครับรอลุงทรง นะครับตอนนี้ลุงทรงอยู่ในสายนะครับผมคลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าคืนนี้ดึกแล้ว นะครับมาฟังมาชมน้ำกันครับงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับลุงทรงครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ บ่าวเฒ่าก็ล่อบ่าวเฒ่าก็ล่อลุงทรงท่านผู้ชม
สวัสดีน้อง
มาจากตลาดเลยมาลุงส่ง
ครับผม
อ่า อ้าวนะครับท่านผู้ชม อ่า บวชลูกชายวันที่เท่าไหร่ครับลุงส่ง
วันเสาร์ที่หกครับผม
อ่าลุงส่งว่าบวชลูกชายวันเสาร์ที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเอฟ
เช้าวันที่หกเช้าวันที่หก
ครับ บวชอยู่วัดไหนครับลุงส่งเพื่อ เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆอยากไปร่วมงานบุญงานบวช
ครับผมเชิญเลยครับเด้อ เอฟ ซี ก็ได้วัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
ครับ ครับ
อยู่ถนนหน้าโรงพยาบาลเอกชนวัดช่องลมครับผม
วัดช่องลม ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
วัดช่องลมอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับผม
อ่า ครับผู้ใดเพื่ออยู่ใกล้ๆแถวนั้นอยากไปร่วมงานบวชพี่น้อง นะครับ
ทั้งหมดร่วมกันทั้งหมดร่วมกัน
อ่า ครับ วันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะงานบวชลูกชายลุงส่ง นะครับผู้ใดอยู่แถววัดช่องลมอ่า อำเภอเมืองครับลุงส่ง
ครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เอานะครับผม อ่า ได้แล้วไหมครับลุงส่ง
ครับได้แล้ว
<laughs> วันที่หนึ่งเมษายนงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดท่านผู้ชมนะครับ อ่า ครับ เอาเลยครับ
แนวทางรัฐบาลไทย
ครับ
ของลงสองวันที่หนึ่งเมษายนครับผมเลขวิ่งเลขเด่น
ครับ ครับ
ที่หกกับเก้า
เด่นหกกับเก้า
ที่หกกับเก้า
ครับ
จับคู่ให้ก็จะมี หลักหกก็จะมีสามหก
ครับ
หกสี่
สามหกหกสี่
หกห้า
หกห้า
ครับ
ครับ
คณะเก่ามากับมีหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
ครับผม
ครับ
แต่สามตัวมาเลย สามตัวมีสามสามชุด
ครับ
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งเก้า
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าสี่
เก้าเก้าเจ็ดมีสามหางครับผม
เก้าเก้าเจ็ด นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งลุงส่งถือว่าเดินดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้จังได้กะ อ่า อย่าพลาดอย่าเผลอนะครับงวดที่ผ่านมามาแต่เลขเด่นมาแต่สามลุงส่งเนาะ
ครับผมสามสามครับ
ครับถ้าเลข เด็กเด่นลุงส่งอีกสามก็คือมาบนมาล่างนะครับงวดนี้เก้ากับหกเด่นที่ตัวไหนลุงส่งหรือเด่นทั้งสองตัว
ครับ วันนี้เด่นที่เก้าครับเด่นภาคเด่นไงครับผมเด่นเก้า
เด่นที่เก้าเด่นคักเด่นแน่
ฟังพันที่เก้า
ครับ
เอ่อวงกลมให้ที่หนึ่งเก้าเลย
วงกลมที่หนึ่งเก้า
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ดฟังเลขฟังหกเป็นเป็นชุดล้อครับผม
วงกลมจะคู่ครับ
วงกลมสามคู่ฟังเก้าไหมเลยครับผมฟังที่เก้าครับวัน
อ่าเด่นที่เก้าวงกลมให้สามคู่นะครับ
ครับ
สามหกหกสี่หกห้านี่เป็นตัวร่อง
นี่ครับผม
อ่าชุดชุดสามตัวเด่นตัวไหนลุงส่ง
มัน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 น้ำหนักเท่ากันครับผม
อ่าห้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าสี่เก้าเก้าเจ็ดนะครับผม อ่า นะครับสองตัวนี้กับกับตัวด้วยนะลุงส่งเนาะ
ครับผม ตัวไอ้ตัวพิเศษที่ต้องให้เบ้าเท่าเบ้าอะไรนี่เก้าเนี่ย
อ่าเน้นพิเศษขึ้นหนึ่งเก้าท่านผู้ชม
หนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ด
อ่า หนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ด
ถ้าประหยัดงบครับผมงบหน่อยอ่ะวัดไปที่สองตัวเลยครับผมหนึ่งเก้า
อ่า เป็นหยังคือ เด่นได้หนึ่งเก้าลุงทรงเป็นหยังคือเด่นหนึ่งเก้าบอก เอฟ ซี นะ
เพราะว่าบอกเลยปะ
ไอ้ลูกลุงทรงไปจับจับได้ลูกปิงปองเนี่ยป่ะครับลุงทรง
ไปทำบุญที่วัด วัดเอ่อบรมพ่อพอดีวัดพระธาตุวายโยวันวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาครับผมวันพระองค์ทรงจัดเลยบุญ
ครับ ครับ
วันนี้ไป จับที่ของอยู่นะอยู่นาหลวงพ่อพอดี
ครับ
ได้เรียกเรื่องเก้าครับผม
อ๋อลุงทรงไปทำบุญทำชมแล้วก็ไปจับลูกปิงปองลุงทรงส่งไม่เบาเถาเบิ้งอยู่ลุงทรงไปทำบุญส่งภาพไม่ให้เบิ้งพร้อม
จนว่าโอ้ย
จับลูกปิง
มันตรงเลขสูตรตัวเนี่ยว่าโอ้ย
อ่า
คนลุกยิ่งลุก
ลุงทรงก็เลยเด่นหนึ่งเก้า
แล้วครับมันตรงครับผมตรงกัน
อ่ะมาเบิ้งน้ำกันท่านผู้ชมมาเบิ้งน้ำกัน นะครับผมลุงทรงอยู่ในสายนะครับบ่าวเถาล่อลุงทรงเกือบสี่ทุ่มกับสีเคิมๆท่านผู้ชมอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมโอ้นะครับเด่นสามสามมาบนล่างท่านผู้ชม นะครับหาอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็แม่นนะครับท่านผู้ชมเด้อ หาสามศูนย์หาสามแปดนะครับบ่มีแต่สามหกนี่งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ห้าอยู่หลักร้อยนะครับนะครับเด่นสามนี่ลุงทรงจับให้ชุดเด่นสาม อ่าบ่มีสามหกจับคู่บ่เขา
ไอ้ไอ้สามหนึ่งออกสามสองนะโอ้
อ่าลุงทรงให้สามหนึ่งนะลุงทรงเนาะ นี่ให้สามหนึ่งมา
ครับผม
มาสามสองหลักสองนี่อยู่กับหลักหกนี่มันจับใส่ศูนย์ถ้าลุงทรงจับใส่สามสองสามหกนี่โอ้เข่าบนล่าง <laughs> เอานะครับผม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผม หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลุงทรงพี่น้องผู้ใดมักเลขเด่นเลขวิ่ง นะครับเด่นเก้ารองหกนะครับท่านผู้ชม หลักเก้าหนึ่งเก้าเก้าสี่เก้าเจ็ด นะครับเน้นที่หลักเก้านะครับผม หลักหก เอ้าสามหกนี่คือประจับหกสามลุงทรงคือจับสามหก
มันมันมันเลขเลขขยันมาครับผม
อ่า
มันเป็นเลขขยัน
แต่ว่าหกสี่หกห้านี่เพิ่นจับหกอยู่หลักสิบ
มันต้องเบิ่งขยันไอ้เลขขยันที่มันขึ้นมาประจำครับ
อ่า ครับผมอืม เอานะครับเด่นที่หลักเก้าท่านผู้ชมสามตัวห้าหนึ่งเก้า เก้าเก้าสี่ เก้าเก้าเจ็ดนะครับหลักร้อยงวดนี้มีหากับเก่าเด้อพี่น้องเด้อสูตรของลุงส่ง นะครับเน้นหลักเก่าเลยลุงส่งว่าเด่นที่หลักเก้า อ่า
ถ้าอะไรประหยัดงบ เอฟ ซี ประหยัดงบก็เล่นที่หนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ดนี่นะครับผม
อ่าติดหนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ดได้พี่น้องเด้อตัวเน้นเน้นคักๆหนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ด แคปหน้าจอครับผม เอานะครับท่านผู้ชมอ่า ลุงทรงขายขายของอยู่ตลาดบ้านเก่าอ่าบ้านเก่าพันทองหมดลุงทรง
ครับผมครับผม
ตลาดบ้านเก่าพันทองชลบุรีได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องผู้ใดทำงานอยู่แถว โรงงานอุตสาหกรรมแถวนั้นนะพี่น้องเนาะ เลิกการเลิกงานเนี่ยหมดแรงขายสุเมือมาลุงทรง
ครับผมขายที่มือ
ขายทุกวันนะครับแวะ แวะไปอุดหนุนนะครับแวะไปอุดหนุนลุงทรงเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ
ช่วงนี้ก็สิหยุดแน่ไปเตรียมงานบวชครับผมเตรียมนู่นเตรียมนี่ครับผม
อ๋อ ช่วงนี้ใกล้งานบวชนะครับอาจจะพอพอลุงทรงท่านผู้ชมเพราะว่าลุงทรงบวชลูกชายวันที่ หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่าวเฒ่าบ่ได้ไปพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าบ่ได้เดินทางไปแต่ว่าก็ได้ร่วมทำบุญกับลุงทรงไปแล้ว
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
นะครับ อ่า อ่าสาธุบุญนะครับการแสดงความดียินดีกับลุงทรงน้ำนะครับที่ลูกชายได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนาะลุงทรงเนาะอ่า
ครับ
อ่านะครับอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอ่าอยู่แถวตลาดบ้านเก่าพานทองชลบุรีพี่น้อง นะครับเลิกงานยังมาแรงเพื่อไปยังตลาดนะครับแวะไปอุดหนุนนะครับผมลุงทรงกับขายกับข้าวขายของหวานอยู่นั่น นะครับอย่ายางซื้อๆครับแวะไปพูดคุยทักทายกันได้นะลุงทรงเนาะ
บ่มีเงินจะกินได้ครับผม
อ่าลุงทรงว่าบ่มีเงินก็กินได้ขอแต่ว่าเขาไปทักทายไปถามกัน
เออแมนแมนนะลูก
ร้องชิมเบิง อ่า
มันแมนครับผม
อ่าว่าเป็น เอฟ ซี ลุงทรงเด้อวางสิ
เออได้กินฟรีด้วยเลย
อ่าว่าเป็น เอฟ ซี ลุงทรงแม่นลุงทรงบ่เขาไปทักทายท่านผู้ชม
เบิ่งเบิ่งช่องเบ้าเท่ากินฟรีไปเลย
อ่า อันนี้แหละเบิ้งเบิ้งจากช่องเบ้าเทาว่างสีลุงทรงมาเอานะครับท่านผู้ชม
ไปกินเลยครับผม
อ่า เอานะครับเบ้าเทาเกิดรบกวนลุงทรงสำนีครับผม
ครับ
ครับลุงทรงขอบคุณครับผม
งั้นฟังทุกคนนะครับเด้อครับผมลำดับเรื่อยๆทุกคนทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ อ่าท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวเฒ่าอ่าขอบคุณลุงทรงนะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูเด้อนะครับที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับมีแนวทางเป็นแนวทางครับมีเขาไม่หลุดอ่านะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมอ่าที่อยู่แถวตลาดบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับลุงทรงบอกไว้แล้วนะครับผม หาไปเดินตลาดยิ่มแรงแวะไปทักทายได้นะครับผมว่าเป็น เอฟ ซี ลุงทรงเด้อนะครับเบิ่งจากช่องบ่าวเฒ่าลุงลุงทรงว่า แวะไปเอาอาหารไปชิมเพิ่นว่า <laughs> แวะไปกิน ของหวานนะเพิ่นขายกับข้าวกับของหวานพี่น้องเขาไปทักทายเขาไปซอยอุดหนุนได้พี่น้องเด้อซอยกันนะครับท่านผู้ชมเออไปย่างตลาดไปย่างตลาดนะครับกับเขาไปทักทายนะไปซอยอุดหนุนลุงทรงลุงทรงว่า อ่าเขาไปทักทายได้ว่าเป็น เอฟ ซี ลุงทรงนะครับลุงทรง ว่าเอาเอากับเขาไปกินได้ <laughs> นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนขอบคุณพี่ปานาทุกท่านขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็สุขุสุขคนอายุมั่นขวัญยืนนะครับพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับผม